สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปรับสเกลนะครับหรือ SQL นะครับของ Fujitel FB 580N นะครับตัวนี้เป็น band pan ใหม่นะครับรองรับ 160 ช่องนะครับ160 ช่องปึ๊บเนี่ยครับ160 ช่องนะครับตัวนี้นะครับ band pan ใหม่ band pan เก่า 80 ช่องนะครับก็ปรับเหมือนกันนะครับปรับ SQL หรือปรับ Scale เหมือนกันนะครับ วิธีปรับ Scale นะครับให้ทำแบบนี้นะครับ กดเมนูนะครับ กดเมนูไปหนึ่งทีนะครับปึ๊บมันจะขึ้นเมนูแรกเลยครับ เมนูที่1นะครับเมนูที่1นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านกดเมนูยืนยัน1ทีนะครับเพื่อจะเปลี่ยนค่านะครับเอาไม่ทันเอาใหม่นะครับ กดเมนูนะครับกดเมนูซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บมันจะกระพริบนะครับให้เราใส่ค่านะครับเนี่ยครับเนี่ยครับใส่ค่านะครับใส่ค่านะครับ ทั้งหมดมันจะมี 9 ค่านะครับนะครับอันนี้มาตรฐานอยู่ที่เบอร์ 3 นะครับอยู่ที่เบอร์ 3 นะครับได้เบอร์ 3 เสร็จแล้วนะครับ ให้กดเมนูไปหนึ่งทีครับปึ๊บเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็กด PT ออกมาเห็นไหมครับวิธีปรับสเกลหรือปรับ SQL นะครับ การปรับสเกลนะครับถ้าท่านปรับต่ำเท่าไหร่นะครับมันก็จะได้ยินชัดขึ้นนะครับ แต่ต่ำมากๆนะครับมันก็จะเสียงซ่านะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกทีนะครับเนี่ยครับปึ๊บให้อยู่ระดับถ้าเป็นระดับ0เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะซ่าแบบนี้นะครับนะครับ ต้องให้อยู่ที่ระดับ3กำลังดีนะครับ ตัวนี้มาตรฐานนะครับให้อยู่ที่ระดับ3นะครับเสร็จแล้วก็กดเมนูยืนยันนะครับเสร็จแล้วกด PT ออกมานะครับ ถ้าปรับสูงนะครับ ปรับสูงขึ้นไปอย่าง 5 6 7 อะไรประมาณนี้ครับ มันก็จะรับช้านะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับมาตรฐาน SQL อยู่ที่เบอร์ 3 นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ